อาวุธของพระพุทธเจ้าก็คือเมตตานั่นเอง แล้วให้กลับไปปฏิบัติณสถานที่เดิม ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้เรียนพุทธมนต์จึงเกิดความมั่นใจ ได้พากันสาธยายมนต์เมตตาสูตร แผ่เมตตาไปยังเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งปวง เทวดาทั้งหลายเมื่อได้รับพลังของเมตตา ก็เกิดความร่มเย็นเป็นสุขไปทั่วทั้งป่า มีเมตตาจิตต่อพระสงฆ์เหล่านั้น จึงตกลงให้การต้อนรับดูแลรักษาเป็นอย่างดี ไม่ให้มีสิ่งใดมารบกวน เมื่อได้รับความสะดวกสบายปราศจากภูตผีเทวดารบกวน ก็มีจิตมุ่งมั่นต่อการปฏิบัติ ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน จนสามารถทำลายกิเลสบรรลุพระอรหันต์กันทุกรูป บทกรณียเมตตสูตร ถือเป็นพุทธมนต์ที่ทรงอานุภาพมาก ส่งต่อสืบทอดกันมาถึงยุคปัจจุบัน นับจากตำนานก็ถือว่าเป็นพันๆ ปีเลยนะครับ